อ่าที่นักเรียนเห็นนะคะ คือวันอะไรคะวันอะไรคะ
วันภาษาไทย
<laughs>
นั่นเองครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับเรามาโฆษณาประชาสัมพันธ์นักเรียนให้มาร่วมกิจกรรมในงานสัปดาห์
วิทยาศาสตร์นะคะ
ปีนี้มาในธีมอะไรเนี่ยพอดูออกไหม อ๋อเรามีหลายธีมนะมาดูธีมปีนี้ว่าเป็นธีมอะไร
อ่า
แต่ก่อนดูธีมมาดูว่ามีการแข่งขันอะไรบ้างขอเชิญคุณครูแป้งครับ
อ่าเรามาดูการแข่งขันนะคะ ปีที่ผ่านๆมาเนาะเห็นเด็กหลายๆคนนะคะ ให้ความร่วมมือให้ความสนใจสมัครเยอะแยะเลยนะคะ ปีนี้ก็ยังคงกิจกรรมเก่าไว้ด้วย แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ด้วยเนาะกิจกรรมแรกนะคะ การแข่งขันวาดภาพนะคะ ยังมีเหมือนเดิมเนาะมต้นมปลายนะคะ กิจกรรมที่สองการวาดภาพพฤกษศาสตร์ อันนี้มาใหม่เลยใหม่ล่าสุดเลยเป็นยังไงคะครูโอ๊
อ่าเกี่ยวกับพืชพฤกษศาสตร์นะครับเราโชคดีได้คุณครูที่มีความถนัดทางด้านพฤกษศาสตร์มาใครที่สนใจเกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชก็สามารถและก็มีความสามารถด้านการวาดภาพนะครับสามารถลงรายการที่สองได้นะครับ
เกี่ยวกับต้นไม้เนาะต้นไม้ในโรงเรียนนะคะเนาะที่เรารู้จักกิจกรรมที่สามนะคะการแข่งขันตอบปัญหาเนาะปีนี้ก็มีทั้งมต้นมปลายนะคะมีเอ่อเอา คาฮูทมาเล่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็มาสมัครได้นะคะ
เป็นการตอบปัญหาแบ่งเป็นมต้นกับมปลาย
อ่าและกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นนะคะกิจกรรมที่สี่นะคะกิจกรรมที่สี่
และกิจกรรมที่สี่ขอเสียงปรบมือให้พี่ต้นไม้ พี่วุ่นนะครับและก็พี่กีวี่นะครับจะมาสาธิตนะครับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างสนุกสนานนะครับ
อ่านะคะ
เริ่มต้นนะครับถูสบู่
<laughs> นะคะ อ่าแล้วก็อาบน้ำนะคะครู
ขอขอเชิญกองนิดนึงครับเป็นซาวให้คุณนิดนึงครับเป็นการแบบตื่นเต้นนิดนึงครับ
อ่าเรามีซอ
พร้อมไหม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อาทีละคนทีละคน อ่าประธานนักเรียนของเราไม่กลัวไฟเลย
อ่ะปรบมือให้ประธานนักเรียนหน่อยค่ะ
ปรบมือให้กับประธานนักเรียน ต่อไปเป็นพี่ต้นไม้ อืมเกิดเรื่องเกิดเรื่อง ปรบมือให้กับต้นไม้ครับ นึกว่าแสดงโชว์ความจระเข้ ครูทำได้อยู่แล้วครับ โอเคต่อไปเป็นพี่กีวี่นะครับสามสอง อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อ่า
อ๋อโอเคยกกลับเลย กิจกรรมถัดไปครับ
กิจกรรมถัดไปนะคะเป็นการแข่งขันประกวดภาพถ่ายทางวิทยาศาสตร์นะคะขอเพียงแค่มีอะไรคะครูมีอะไรคะ
มีโทรศัพท์มือถือมีกล้องมีความสนใจในมุมที่แตกต่าง
อ่าเราก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะกิจกรรมที่หกนะคะการแข่งขันสร้างเกมมาปีนี้มาใหม่เนาะใช่ไหมครู
ใช่ครับมันเป็นยังไงนะคุณแป้ง
อ่าเราก็จะให้เด็กๆนะคะสร้างเกมด้วยตัวเองเลยเนาะผ่านคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเรานะคะเรามีอุปกรณ์ให้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะเป็นนักสร้างเกมก็มาลงแข่งกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะเชิญชวนเนาะ
และเจ็ดครับการแข่งขันอินโฟกราฟิกครับเชิญเลยครับคุณแป้ง
อ่ะอินโฟกราฟิกนะคะก็เหมือนทุกปีเนาะที่ทำเป็นโปสเตอร์นะคะใช้โปรแกรมของคอมพิวเตอร์นะคะก็สร้างโปสเตอร์มีทั้งมต้นมปลายเนาะมาลงแข่งกันนะคะและกิจกรรมสุดท้ายนะคะอ่าเป็นกิจกรรมที่ครูโอ๊ตถนัดนะคะคือกิจกรรมอะไรคะ
เป็นการถ่ายคลิปวิดีโอครับนักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะมีหัวข้อไหมครับครูแป้ง
อ่าหัวข้อก็เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นี่แหละนะคะทุกคน
อ่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่เปิดเพลงเต้นอยู่หน้ากระจกไม่ได้นะครับต้องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ โอเคและกิจกรรมต่อไป
นี่
เป็นกิจกรรมที่ปีที่แล้วเราไม่ได้จัดแต่โรงเรียนเราเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลย นักเรียนของเราอ่ะมีฝีมือในการประดิษฐ์ขั้นเทพถ้าเธอไม่เชื่อนะเรามาดูกิจกรรมที่พี่เธอเคยทำเอาไว้ทั้งหมดเป็นภาพจากรุ่นพี่ของเรา อันนี้เป็นปี ในธีมไทยมันเราเคยมีธีมอาณาจักรด้วย เห็นผลงานจากพี่เธอไหมครับ เป็นผลงานการประดิษฐ์จากสิ่งของเหลือใช้ จากนักเรียนโรงเรียนนครนายกวิทยาคมทั้งหมดนะครับ อ่ามีใครสนใจไหมครับสำหรับปีนี้คุณเชื่อว่าจะยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมนะครับเห็นไหมชุดน้ำตาลปี สองพันสิบหก ประดิษฐ์จากกระสอบข้าวทาสีทองนะครับติดกระจกแล้วก็กล่องกระดาษที่อยู่บนด้านบนศีรษะนะครับโอเค และธีมในปีนี้นะครับคุณแป้ง
ระ มีตัวอย่าง
อ้าวโอ้โห เต็มในเพลงนี้
นะคะ
หน้าคุ้นๆไหมครับ หน้าคุ้นๆเหมือนคุณครูในบทวิทย์ นำทีมมาโดยคุณนพดลนะครับ คุณครูแก้วคุณครูปรัชกรครูเองและก็คุณครูยุ้ย ใช่แล้วครับปีนี้เราจะมาในธีม cover ตัวละครในภาพยนตร์ จำธีมไว้ดีนะครับ cover ตัวละครในภาพยนตร์อะไรก็ได้ที่หนูอยากจะเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายฮีโร่ตัวการ์ตูนอะไรก็ได้หมดเลยครับถ้าสนใจทั้งหมดเลยเก้ารายการไปสมัครได้ที่
ที่ห้องหมวดวิทยาศาสตร์นะคะ ตึกเฉลิมพระเกียรติชั้นหนึ่งนะคะ ข้างหน้าจะมีกติกาทั้งหมด แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้นักเรียนสแกนด้วยมือถือ แล้วก็พิมพ์สมัครได้เลยนะคะครู
ใช่แล้วครับถูกต้องเลยครับมีอะไรอีกไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับวันนี้นักเรียนทั้งหมดยืดตัวขึ้น เดี๋ยวส่งต่อให้ครูมันนะครับสวัสดีครับ